ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า นะเป็นสัปดาห์ที่ดาวอาทิตย์ได้ย้ายออกจากลัคนาราศีพิจิกไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับได้ย้ายออกไปเหลือแต่เพียงดาวอังคารดวงเดียวที่ทับลัคนาราศีพิจิกแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นปัญจมหาบุรุษโยคด้วย นะครับทำให้ชะตาของชาวพิจิกนั้นมีความเข้มแข็งขึ้นยิ่งนัก นะครับมีความบริสุทธิ์นะครับจากดวงดาวอังคารที่เป็นเกษตราธิบดีตรงนี้ อย่างไรก็ดีครับดวงของคุณได้ดาวศุกร์ที่ไปโยกหน้าลัคนาศุกร์โยกหน้าตรงนี้เป็นเทวีโชคแล้วก็ยังเป็นปทุมเกณฑ์ด้วย นะครับมันมีสร้อยสนกลในของดาวตรงนี้อยู่ลึกๆมันให้คุณทั้งเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แต่ก็สึกไปอยู่กับดาวเสาร์สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ก็จะรักแรงหึงแรงขี้ระแวง มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสูงก็ทำให้คุณเองทุกข์ใจไปเท่านั้นแหละเพราะว่า ศุกร์มันไปอยู่ร่วมกับเสาร์และดาวศุกร์นั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับซึ่งไปอยู่กับดาวเสาร์มันเป็นคู่เส้นศัตรูกันผมถึงบอกว่าโหราศาสตร์เนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนยิ่งนัก มันมีโยกเกณฑ์ของดวงดาวและตำแหน่งของดวงดาวที่มันซ้อนๆกันอยู่ นะครับเราก็ต้องจำเป็นต้องดูว่ามันไปส่งผลด้านดีด้านลบอย่างไรกับชะตาของคุณ ไอ้ส่วนเสน่ห์ก็เสน่ห์ไป ไอ้ส่วนที่จะระแวงคู่ครองมันก็ระแวงกันไปมันไม่จำเป็นว่ามีเสน่ห์แล้วมึงต้องไม่ระแวงคู่ครองหรือว่าพอระแวงคู่ครองก็ต้องไม่มีเสน่ห์มันคนละเรื่องกันเว้ย <laughs> เข้าใจไหมอ่านะครับ อย่างไรก็ดีครับในเรื่องการเงินการทองดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ในเรือนกระดุมพระลาภะไปเป็นกระดุมพระอยู่กับเรือนการงาน น่าจะมีรายได้พิเศษอะไรบางอย่างเข้ามาซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับชาวพิจิกจึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของงานหรือว่าเรื่องทำมาหากินให้มากๆเพราะว่า ทั้งดาวการงานก็คือดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ในเรือนการเงินนะกัมมะไปอยู่กับดุมพระดาวพุธซึ่งเป็นดาวลาภลาภผลก็ไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่กับดาวการงานอีกก็น่าจะมีข่าวดีหรือมีอะไรดีๆในเรื่องของการงานและการเงินพิเศษพิเศษเข้ามาแน่ๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ สัปดาห์หน้านะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธดีมากเป็นสามวันที่ happy ลันล้ามีแต่ความสุขและความสบายใจ พอมาถึงวันพฤหัสก็มีเรื่องจุกจิกใจหงุดหงิดเล็กน้อย นะครับศุกร์เสาร์ก็ happy ขึ้นแล้วก็จะมาจุกจิกอีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์ นะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของชาวลัคนาราศีพิจิก แต่เอาเป็นว่า happy ดีกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านๆมาแน่ๆเพราะว่า อังคารที่ทับลักษณ์ตรงนี้นั้นมันเป็นดาวที่ได้ตำแหน่งที่บริสุทธิ์เพราะว่าดาวอาทิตย์คู่ขัดแย้งของมันได้ย้ายไปแล้วแต่มันก็มีราหูเล็งลักอยู่นั่นแหละแต่ราหูก็เป็นองค์เกณฑ์เป็นกีตาเกณฑ์อ่ะไม่เสียหรอกแล้วมันก็เป็นคู่ธาตุลมกับ ชาวพิจิกด้วยมันก็จะรักแรงหึงแรงหน่อยและที่สำคัญคืออารมณ์ทางเพศนั้นมากมายเหลือเกินสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะ <laughs> โชคดี
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล